อาเซอร์ไบจานกำลังกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญในภูมิรัฐศาสตร์ของเอเชียกลางและคอเคซัส ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างบากูกับมหาอำนาจโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน หลังจากที่รัสเซียออกมายืนยันว่ารับรองนากอร์โนคาราบักเป็นส่วนหนึ่งของอาเซอร์ไบจานอย่างเป็นทางการ นี่ทำให้หลายฝ่ายมองว่าเป็นการยอมรับอย่างเงียบๆของมอสโกที่สูญเสียอิทธิพลในภูมิภาคนี้ แม้ว่าจะไม่มีถ้อยคำโดยตรงว่าสูญเสียอาเซอร์ไบจาน แต่ในทางปฏิบัติแสดงให้เห็นถึงการลดบทบาทและแรงกดดันของรัสเซียต่อบากู เหตุการณ์ที่เพิ่มความตึงเครียดคือเหตุการณ์เครื่องบินสายการบิน เอ แซด เอ แอล ถูกสอยตกโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทำให้ประชาชนและรัฐบาลอาเซอร์ไบจานเกิดความไม่พอใจอย่างรุนแรงรัฐบาลบากูได้ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อศาลระหว่างประเทศและเรียกร้องค่าชดเชยจากรัสเซีย เหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศถดถอยลงอย่างมาก ในช่วงเวลาเดียวกันอาเซอร์ไบจานได้หันไปกระชับความร่วมมือกับประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะจีนและตุรกีความสัมพันธ์กับจีนได้รับความสนใจมากที่สุดเมื่อประธานาธิบดีอิลฮาม อาลีเยฟอเดินทางเยือนปักกิ่งอย่างเป็นทางการในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า และได้มีการลงนามในปฏิญญาร่วมว่าด้วยการจัดตั้งหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์รอบด้าน นี่ถือเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งกว่าที่ผ่านมา เพราะไม่เพียงแต่เป็นการค้าการลงทุน แต่ยังครอบคลุมไปถึงการพัฒนาพลังงานสะอาดเศรษฐกิจดิจิทัลการคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐานโดยจีนมองอาเซอร์ไบจานเป็นศูนย์กลางสำคัญของเส้นทาง สายไหมใหม่ หรือโครงการ BeltAndRoad ผ่านทาง คอริดอร์กลาง ที่เชื่อมเอเชียกับยุโรป ข้อตกลงที่สำคัญอีกประการคือการยกเลิกวีซ่าระหว่างสองประเทศตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปทำให้การเดินทางระหว่างจีนและอาเซอร์ไบจานสะดวกขึ้นเปิดโอกาสให้การท่องเที่ยวธุรกิจและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเพิ่มขึ้นอย่างมาก นอกจากนี้จีนยังประกาศสนับสนุนการสมัครเข้าเป็นสมาชิกองค์การการค้าโลกของอาเซอร์ไบจาน และช่วยผลักดันให้บากูมีสถานะสูงขึ้นในองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ ซึ่งถือว่าเป็นเวทีภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญในเอเชีย แม้จะมีการพูดถึงพันธมิตรทางทหารใหม่แต่ในความจริงยังไม่มีการลงนามข้อตกลงด้านการทหารระหว่างจีนกับอาเซอร์ไบจาน ข้อตกลงทั้งหมดที่มีอยู่ในตอนนี้เป็นด้านเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์พลังงาน อย่างไรก็ตามความร่วมมือที่แน่นแฟ้นขึ้นนี้ทำให้หลายฝ่ายมองว่าบทบาทของรัสเซียในคอเคซัสกำลังลดลง และช่องว่างที่เหลือถูกเติมเต็มโดยจีนตุรกีและในบางด้านโดยตะวันตกสำหรับอาเซอร์ไบจานเองการสร้างพันธมิตรใหม่ถือเป็นกลยุทธ์เพื่อกระจายความเสี่ยงทางการเมืองและเศรษฐกิจไม่ให้พึ่งพามหาอำนาจใดมหาอำนาจหนึ่งมากเกินไป สรุปได้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันสะท้อนถึงการเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาค รัสเซียแม้จะยังคงมีอิทธิพลอยู่ แต่ความผิดพลาดทางการทูตและเหตุการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทำให้บากูหันไปหาทางเลือกใหม่ จีนจึงเข้ามาแทนที่ด้วยการลงทุนและข้อเสนอความร่วมมือที่หลากหลาย ทำให้อาเซอร์ไบจานสามารถใช้ประโยชน์จากตำแหน่งทางภูมิศาสตร์เพื่อเป็นสะพานเชื่อมระหว่างตะวันออกและตะวันตกได้อย่างเต็มที่ในอนาคต